นักกีฬา ต้องออกตัวจาก ด้านล่างนะครับ เริ่มต้นแล้วนะครับ เตรียมความพร้อม
ส่งยัง แบดแซดยังบ่อยเธอไม่อินกับผู้ชายแบดบอยส่งยัง bad sad ยังบ่อย
ดูลูกจับตัวลูกที่เจ็ดกับลูกที่แปดนะครับ
เธอไม่รักฉันก็คงต้องปล่อยเจ้าพ่อหนุ่ม
ลูกที่เจ็ดกับลูกที่แปดนะครับ
bad boy bad boy ส่งยัง bad sad ยังบ่อยปล่อยเธอไปก็ไปอินกับผู้ชาย bad boy ส่งยัง bad sad ยังบ่อยเธอไม่รักฉันก็คงต้องปล่อยเจ้าพ่อหนุ่ม bad boy
เร็วเร็วเพื่อนเร็วอัดหน่อย แรงแรงเยอะกว่า อัดหน่อยเพื่อนเหรียญทอง เหรียญทองที่คาดหวัง อัดหน่อยเพื่อนอัดหน่อย เร็ว อัดหน่อยไอเทพหลุดแล้วไอเทพหลุดแล้วเพื่อน ไอเทพหลุดแล้ว เร็ว เร็วเร็วเร็ว
bad boy ส่งยัง bad sad ยังบ่อยปล่อยเธอ
เป็นไงครับ